หากคุณต้องการออกแบบหรือผลิตรองเท้าและเครื่องหนัง เรายินดีดูแลบริการให้คุณครบวงจรเลยค่ะ ตั้งแต่ออกแบบผลิตรองเท้าจนกระทั่งไปถึงแพคเกจจิ้งเลยค่ะ เราเป็นทายาทรุ่นที่ สาม โรงงานผลิตรองเท้าหนังงานฝีมือมากว่า แปดสิบ ปี ด้วยองค์ความรู้และประสบการณ์ทางเครื่องหนัง ได้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้คุณมั่นใจในคุณภาพและงานฝีมือ ประกอบกับการใส่ใจในการเลือกใช้วัตถุดิบต่างๆ ตั้งแต่หนังแท้ไปจนถึงการผลิตที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม รับผลิตและออกแบบรองเท้าและเครื่องหนัง ควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนโดยอาจารย์ช่างฝีมือ การเลือกใช้วัตถุดิบ การตัดเย็บที่อาศัยทักษะและความประณีต ดูแลครบวงจรไปจนถึงแพคเกจจิ้ง ให้คุณพร้อมจำหน่ายได้อย่างสบายใจ และพวกเราเองในฐานะทายาทรุ่นที่ สาม ได้ลุกขึ้นมาทำแบรนด์เครื่องหนังอย่างเช่น สามสิบเอ็ด ธันวา กระเป๋างานฝีมือใบต่อใบ Youngfolks รองเท้าหนังวัวแท้ Young by Youngfolks รองเท้าหนังไมโครไฟเบอร์ที่มีราคาย่อมเยา นอกจากสั่งผลิตรองเท้าและเครื่องหนังกับพวกเราแล้วนั้น ยังสามารถ collaboration แบรนด์กับพวกเราได้เช่นกันนะคะ หากคุณฝันอยากทำรองเท้าหรือเครื่องหนัง ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งและเดินไปด้วยกันนะ